สวัสดีเจ้า
วันนี้มาอีกแล้วเขาตีนไก่
ค่ะ วันนี้เรามาสวนหลังบ้านอีกสวนหนึ่งนะคะ ก็คือเขาตีนไก่ค่ะ วันนี้วันพุธที่ 4 พฤษภาวันฉัตรมงคล
วันฉัตรมงคล
ปี 2565 นะคะ เป็นวันหยุดของพี่ต๊อก
ตอนนี้เวลา 9:37
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้น อ๋อลืมบอกไปว่าเรามาไหนนะ
เดินเทรล
ตีนไก่ใช่ไหม
เขาตีนไก่บอกไปแล้ว
เราบอกไปแล้วใช่ไหม เรางงอีกแล้ว <laughs> คือวันนี้เราแบบเหมือนมาไม่ค่อยเต็มร้อยอ่ะ มันเหมือนร่างกายต้องการพักผ่อน แต่ว่า มันก็จำเป็นที่จะต้องมาซ้อม <laughs> เพราะว่าภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเรารออยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นที่ผานางดำเหมือนเดิม เป็นแง่งแรก
ก็ขึ้นทางใหม่ที่เราเคยขึ้นมาแล้วรอบนึง
ใช่ค่ะที่
รอบสองรอบสองรอบมั้ง
2รอบแล้วค่ะ ทางใหม่เนาะ แล้วก็ลงทางวัด แล้วก็กลับลงไปที่รถ ปูนค่ะ ปูน <laughs> แล้วก็พอลงมาก็กลับไปที่รถ แล้วก็ ต่อด้วยอะไร เขาหัวหมวก
เขาหัวหมวก
แล้วก็อาจจบท้ายที่น้ำตกนะคะ
ถ้าโชคดีน่าจะมีน้ำให้เล่นบ้าง
แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่ามันจะมีฝนหรือเปล่า เพราะว่าอากาศอึมครึมสลับแดดตอนมา แต่ตอนนี้ไม่มีแดดแล้ว ช่วงนี้มีรถบรรทุกขนดินเข้ามานะคะ <laughs> เขาน่าจะมีก่อสร้างอยู่ข้างใน ก็ถ้าใครมาก็ระวังรถกันนิดนึง เพราะมันก็มีดินที่มันร่วงๆหน่อย รถบรรทุกก็ตรงโค้งนี่ก็จะ อันตรายนิดนึง ไป
โอเค
พร้อมเหนื่อยยัง
พร้อมเดิน
พร้อมเดิน โอเค
<laughs> มาจากที่จอดรถก็500 เมตร เริ่มหอบแฮก
วันนี้เหมือนขายังตึงๆอยู่
ตึงจากอะไร เขาวงพระจันทร์
เนี่ยยังให้มาคลายกดอีก
รถแน่นเฟ้อ ก็วันนี้ก็โอเคนะ ตอนแรกนึกว่าตอนแรกไม่มีแดด พอเริ่มเลี้ยวรถเข้ามา ก็แดด ตอนนี้ก็ไม่มีแดด
นี่ต้องดูเลย
อ๋อต้น ดงกล้วยแล้วก็อะไรเนี่ยใบอะไรเนี่ย
ฮะ
ใบอะไรเนี่ย
ไม่เยอะล่ะ นี่ค่ะมันก็จะหลับ
ไปอย่าทวงเวลา
นะ ดูได้
ตอนนี้ผ่านมา ประมาณ800เมตรจากที่จอดรถ ใช้เวลา14นาที
แต่ละเนี่ย14 นาทีพี่ป้อมขึ้นถึงเขาหัวหมวกแล้วนะ
เราเดินไง เดินเทรล โหเป็นหน้าร้อนที่ ชุ่มชื้นมาก เขียวเฮีย ให้1 กิโล
880
ใช่ จากไหนไม่รู้
หรอ อ๋อจุดสตาร์ท
เออน่าจะ
เฮ้ยแต่เราก็กดนาฬิกาตั้งแต่ที่ลานสถานีเพาะชำ
ใช่ใช่ใช่
สอง สองระบบใช่ไหมนาฬิกา 880
ใช่ ประมาณ880เมตร
1 กิโลน่าจะตรงนู้น
นี่ประมาณ1 โลนะเนี่ย
เดี๋ยวเดินอีก2 โล
ตรงที่กั้นเนี่ย ประมาณ1 โล เลี้ยวขวา โหเขียวยังหน้าฝน
เนี่ย1 โล
ก็ประมาณเนี่ย
18.44 นาที
พอเลยกิโลมานิดนึงก็ นิดเดียวก็จะเจอ ป่าไผ่ เฮ้ สังเกตริบบิ้นได้นะครับ ริบบิ้นริบบิ้น แต่นั้นก็เห็นถนนละ เพื่อขึ้นผานางดำ ชูโบ เป็นไงครั้งที่เท่าไหร่ละ11 11 12เหรอ10เท่าไหร่
เอ็ดก็วะ
11มั้ง แต่ก็มาเดินนะไม่ได้มาวิ่งเลยหรอก
ในระยะเวลายังไม่ถึงปี
เนี่ยทางนี้ก็ทางเลี้ยวขึ้นละ
กันค่ะ กันคนวิ่งเร็วเราไม่ได้วิ่ง
เดินเคลียร์สนามเหรอ
หลายเซต เรามาเคลียร์เส้นทางให้เพื่อนๆนักวิ่งนะคะ
เนี่ยขึ้นไปก็นิดเดียวถึงละ
นี่ค่ะระยะจะเป๊ะมากเลย 1.20
เย่ เลี้ยวซ้ายคือผานางดำนะครับ พาดูวิวที่เดิม
เนี่ย
ใช่
1.2 ให้พามาเจอหัวปี
อันนี้เดี๋ยวจะย้อนไปทางนู้นให้มาดูผานางดำ
มายืนรับลม
นี่ผานางดำ ดูนะครับที่เราขึ้นไปแต่ว่าไปทางนี้
หมวกนี่มีประโยชน์นะเอาไว้พัด
<laughs>
วันนี้ใส่เสื้อมาเมาไปเลยเนี่ย เอาฮา เมาตลอด เมาน้ำเก๊กฮวย
ไปพร้อมยัง
เดี๋ยวเราจะต้อง ขึ้น 1.2 ศูนย์
อันนี้ทางนี้ขึ้นมาทางนี้ โอเค เลี้ยวซ้ายขึ้นมาจากทางขึ้นเมื่อกี้ครับก็ มาเจอทางปูนที่แบบว่า ก็ชันอยู่บ้างเล็กน้อย แต่สำหรับเรา <laughs> ก็พอได้อยู่นะสำหรับเรา <laughs> เทรลนักวิ่งอ้อแอะ
ยังเดี๋ยวตรงนู้นสูงกว่านี้
ข้างหน้านี่ก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่ เย้
เขามาซ้อมวิ่งกัน
เราซ้อมเดินไงไปนู่นนี่มีอุโมงค์
<laughs>
เร็ว เห็นอุโมงค์ไง อุโมงค์ไผ่
มันเหมือนมันเป็นหน้าฝนเลย
ใช่
แต่ก็ดีเย็น
นิ่มเท้าเลยไม่มีฝุ่น
มัน ไม่อบนะมาเนี้ย ไอ ที่ไหนนะ
ปกติเหงื่อหยดเลย
ใช่ทุกทีแบบมานี่แบบตรงเนี้ย เหมือนเอาน้ำมาสาดอะแล้วก็ เขาวงล่าสุดมา2-3 วันที่แล้วใช่ไหม อยากจะเป็นลม3 รอบ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย ชันนิดนึง ไม่นิดหรอก
เก็บแรงไว้เดิน
ข้างหน้าค่ะพี่ต๊อกไป เราก็เดินตามนะคะ ให้เฮียเขาวิ่งไป <laughs> เราก็อ้างว่าเราขอถ่าย ไปนู่นละไปนู่นละ เฮียหายไปแล้วค่ะ แดงแดงไกลๆนั่นค่ะ เฮ้ย <laughs> ฮัลโหล หอบแดกค่ะ เฮ้ย เฮ้ย นู่น โค้งนั้นที่เราขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านหลัง ไกลๆมีหมอกด้วยค่ะ กลับด้าน ฮัลโหล ลงมารับเขาหน่อย <laughs> โอ้ เดินไปพูดไป ฮะ เป็นไง
ก็ชันอยู่ ก็ชันนั่นแหละ ปกติเดิน ลองจ็อกดูบ้าง
เป็นไงคะ
มันจะได้ความรู้สึกแตกต่าง จากการเดิน ก็ดีนะ
<laughs> ทำไมไม่ลงไปรับเขาอะถึงแล้วอะ
ไม่ไหว
<laughs> นู่นค่ะ เราต้องโค้งไป โค้งขวา โค้งซ้ายแล้วก็ขึ้น แล้วก็จะถึงละ ไปค่ะ ไปนะ ไป
โค้ง เมื่อกี้ที่เราหยุดพักนะครับ ก็จะเดินขึ้นไป พี่ลี่จ็อก จ็อกตามหน่อย นักวิ่งอ้อแอะ เชอรี่นักวิ่งอ้อแอะ โหชื้นอ่ะ เหมือนหน้าฝนเลย อากาศก็โอเคนะแดดไม่มี ไม่ด้านเนินหรอ <laughs> ล่วงแน่ด้านเนินเนี่ย นักวิ่งอ้อแอครับ
ทนไปก็ถึงแล้วเนี่ย
โอเคเห็นแสงสว่างแล้ว ขึ้นมาถึงนะครับ ใช้เวลาประมาณ35 นาที ระยะทางประมาณ 1.6 ถึง 1.9 เนี่ยแหละกิโล ก็จะมีร้านค้าข้างบนนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยว วันนี้จะมีคนกางเต็นท์ไหมไม่รู้ ทางเงิน เราก็ขึ้นมาถึงผานางดำแล้วนะคะ ก็ ประมาณเท่าไหร่นะ15 นาที เมื่อกี้ที่ขึ้นมา
สิบเท่าไหร่วะ18มั้ง
ค่ะ แล้วก็
<laughs> มั้ง
วันนี้อากาศดีค่ะ ลมพัดเย็นเลย แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนเขียวไปหมดเลยอะ ว่า ช่วงแบบ
เหมือนหน้าฝนนะ
หัวหมวก แล้วก็ น้ำตกไปทางนี้นะคะ มัน เหมือนหน้าฝนอะแต่มันเป็น
ใช่
หน้าร้อน ก็เพิ่งจะพฤษภาเองเนาะ เดี๋ยวเราพักเหนื่อยกันแป๊บนึงแล้วเราก็ ลงไปต่อเนาะ โอเค